เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารักที่สุดในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับคุณแม่สุดสตรอง คุณแม่แอฟทักษอร และลูกสาวสุดน่ารักน้องปีใหม่ ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นความน่ารักของทั้งคู่ที่ออกงานต่างๆ พร้อมกับทำกิจกรรมสุดคิ้วของแม่ลูกยามว่าง ผ่านไอจีส่วนตัวของคุณแม่แอฟอยู่เป็นประจำท่ามกลางเสียงชื่นชมในการเลี้ยงดูลูกสาวอย่างดีโดยมาตลอดล่าสุดทั้งคู่ได้รับเชิญไปร่วมรายการสามแซ่บเนื่องในโอกาสใกล้ถึงวันแม่วันที่ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยน้องปีใหม่ก็ได้มีเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่แอฟกลางรายการอีกด้วย โดยการยกเค้กและพวงมาลัย อีกทั้งยังมีการ์ดมาให้ ซึ่งถือว่าเป็นวินาทีที่น่ารักและซึ้งถึงความรักของแม่ลูกคู่นี้เป็นอย่างมาก งานนี้ทำเอาพิธีกรทั้ง 3 คน รวมไปถึงคนดูทางบ้าน ต่างร้องไห้และกั้นน้ำตากันไม่อยู่เลยทีเดียว ทำให้ต้องร้องไห้กลางรายการกันเลยทีเดียวจ้า เอาเป็นว่าบรรยากาศนั้นจะชื่นมื่นขนาดไหน เราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลย
หนูเต้นขนาดเนี้ยแม่หนูจะขนาดไหนอ่ะแม่หนู
เออ
เออแม่หนูอยู่ไหนดี
นั่นน่ะสิ
แม่หนูอยู่ไหนอ่ะแม่
กว่า
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าลูกอยู่ไหนเนี่ยนะคะแม่ก็ต้องอยู่ด้วยค่ะจัด
ฮะ
เออ
เต็มมาเลยค่ะคุณแอฟทักษอร
มาเลย โอ้ยมีอย่างนี้ด้วย โอ้โห
คุณ ใส่ขันกี่ก้อนเนี่ย
โอ้ ย ลูกเอ้ย
คุณคะโอลิ้นห้อยแล้วเหรอคะเหนื่อยแล้วเหรอคะ
โอ๊ย
ลิ้นห้อย
นี่กะว่าให้เต้นทั้งรายการเลยไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไหว
โอ้โหตายแล้ว
ทำไมแม่คุณไม่ค่อยเต้นเลยอะคะ
มามีเป็นคนที่ไม่ชอบเต้น
อ๋อไม่ เราเคยพยายามสอนแม่ไหมคะสอนไหมคะ
เคยแต่ว่ามามีก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
มามีชอบเต้นตลกตลกใน shower
เอาว่าใน shower ด้วย <laughs> เอาเหรอ
อ๋อ
มามีก็เต้นไปมั่วๆค่ะ
โอ้ยนอนหมดทุกอย่าง เต้นไปมั่วๆ
เต้นมั่วๆเนาะ
มั่วๆเหรอ
เนาะเขาไม่ได้เต้นเป๊ะแบบ step เป๊ะแบบเราเนาะเมื่อกี้เนาะเราเมื่อกี้เราไม่มั่วเลยใช่ไหม
อดดูเลย
หนูมีแรงกว่านี้ด้วยนะ
มีแรงกว่านี้อีกเหรอ
มีแรงกว่านี้อีกเหรอ แล้วหนู
โอ๊ยตายแล้วฉันตายก่อน
โอ้ตายแล้ว
สิ่งไหน เธอยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ต้องไม่อยู่กับชมละโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอย่ามองตา
อุ้ยตายแล้ว
จากเธอ
มาเลยลูก
รับโดยไม่ต้องขอได้หรือโดยไม่
โอ้ตายแล้ว
รอ ว่ารักคืออะไร
โอ้ตายแล้ว
โอ้
ขอบคุณค่ะลูก ทำไมหนูจะร้องเพลงป่ะ
เธอ
หนูอยากร้องเพลงป่ะ
ทำให้ฉันรู้จัก
ตายแล้วฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
ความรัก ที่ไม่เหมือนใครใด
มันเป็นอย่างนี้มันโคตร
ได้มา มีเธอนั้น
พังหมด ทุกคนจริง
คนให้
รีบมีลูกผู้หญิงเลยด่วนเลย
ใจ อยากให้เธอรู้
ไม่ต้องร้อง
เห็นบอกมีอะไรด้วยนะลูกมีการ์ดอีกใช่ไหมลูก
เขียนว่าไงคะ
การ์ดอยู่ไหนอะลูก
หนูเขียนอะไรอ่ะ
เขียนว่าอะไรไว้นะ
ขอบคุณค่ะลูก โอ้นี่ลายมือหนูแม่จำได้อ๋อแล้วห่นูวาดเองด้วยขอบคุณนะคะ
โอ้หนูรักแม
ระวัง
ตายแล้ว
เทียนลูก
ขอบคุณค่ะน่ารัก
มีการด้วยใช่ไหมคะ
รู้โดยไม่ต้อง
โอ้
รอ
โอ้ ก็คือในโอกาสเป็นเดือนแห่งวันแม่เนาะคุณลูกเขาก็เลยอยากจะแสดงความรักกับคุณแม่ก็เลยแอบเตรียมเซอร์ไพรส์
โอ้วันแม่
ขอบคุณค่ะ
นางเก็บความลับอยู่ด้วยเก่งมากเนาะ
อ๋ออันนี้คือ secret ที่หนูบอกใช่ไหมคะ
เวลาหนูเห็นคุณแม่เหนื่อยหนูทำไงบ้างลูก
อ่ะ
หนูทำไงบ้างเวลาเห็นแม่เหนื่อยทำไง
ไม่มีพูดอะไรแค่กอดแม่แล้วก็จุ๊บแม่ก่อนที่หม่ามีจะออกไปทำงาน
โอ้กอดแม่แล้วก็จุ๊บแม่เนาะ
แค่เขาถามว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ชื่นใจ
ชื่นใจแล้วเนาะ
เป็น
ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ